สวัสดีค่ะนักเรียน วันนี้เรามา พบกันใน ใบงานที่2แล้วนะคะ ใบงานเรื่องมวลต่อโมล ใบงานคราวที่แล้วนักเรียนก็ลองไปค่อยๆทำนะคะ ที่เหลือคือคิดเลขเนาะอย่างที่ครูบอกนะคะ เราก็ต้องมีฝึกมือบ้างนะคะ วันนี้เราก็เฉลยใบงานถัดมาก็คือเรื่องมวลต่อโมลนะคะ และก็สำหรับ ที่ครูให้ทำใน Quizizz นะคะ ก็คือให้นักเรียน คนที่เข้าไปในแอปได้ในเว็บไซต์นั้นได้ นักเรียนก็เข้าไปทำในเว็บไซต์เลย ส่วนใครที่ทำไม่ได้นะคะ นักเรียนก็จดลงสมุดเหมือนเดิมค่ะ แล้วก็เลือกข้อที่ถูกต้องมานะคะ แล้วเดี๋ยวเราก็จะมี คะแนนในควิสเล็กๆน้อยๆนั้นด้วยนะคะวันนี้เรามาเฉลยใบงานเรื่องมวลต่อโมลต่อเลยนะคะสำหรับมวลต่อโมลเนี่ย นักเรียนจำได้ไหมเอ่ย โจทย์นะคะ เริ่มเลยเนาะ เขา ในการสอนครั้งแรกๆเราก็ได้พูดถึงเรื่องนี้กันแล้วนะคะ เราจะทำอย่างไรได้บ้าง อันดับแรกนักเรียนต้อง จำอะไรได้เอ่ย จำสูตรให้ได้ก่อนใช่ไหมคะสูตรว่ายังไง จำได้ไหม สูตรว่ายังไงคะ มวล อะไรเอ่ย มวลโมเลกุล มวลโมเลกุลของสาร A เท่ากับ มวล ของอะไรคะ สาร 1 โมเลกุล หารด้วยอะไรนักเรียน หารด้วยอะไรคะ หารด้วย ยาวๆอ่ะ1/12 มวลของคาร์บอน 12 อย่างเงี้ยนะคะ หรือว่า เขาคำนวณเสร็จสับเป็ดเสร็จมาให้นักเรียนแล้ว คือเลขนี้ 1.66 คูณ 10 ยกกำลังลบ 24 นะคะ เห็นชัดไหมค่อยๆไปนะคะ พร้อมๆกัน สิ่งที่นักเรียน ต้องทำ โจทย์ให้อะไรมาคะ โจทย์ให้สาร 1 โมเลกุลหนักเท่านี้กรัม โอ้อย่าลืมนะคะ หน่วยนี้ก็คือมีหน่วยกรัมใช่ไหม ข้างบนก็มีหน่วยเป็นกรัมด้วย นะคะ พอกรัมกรัมตัดกันเสร็จเรียบร้อยแล้ว มวลโมเลกุลของสาร A จึงเป็น มวลโมเลกุลของสารจึงเป็นอะไรคะ จึงเป็นตัวที่ ไม่มีหน่วยใช่ไหมคะ เพราะกรัมกับกรัมตัดกันไปแล้ว เราต้องแทนค่า 4 คูณ 10 ยกกำลังลบ 22 กรัม ตรงไหนคะนักเรียน ต้องแทนค่าตรงไหนคะ ต้องแทนลงในมวลของสาร 1 โมเลกุลนี่แหละ แทนลงไปเลย ก็เป็น 4 คูณ 10 ยกกำลังลบ 22 กรัม หารด้วย ตัวเลขข้างล่างคือเลขที่เขาเทียบมาให้นักเรียนแล้วนะคะ เขาเขียนมายาวๆงั้นแหละค่ะนักเรียนนะกำลัง 24 ลบ 24 ทีนี้ให้หามวลโมเลกุลของสาร A ที่เหลือคิดต่อได้ไหมเอ่ย หน่วยหายแล้วนะ ตัดไปกรัมตัดกรัมไปเรียบร้อยแล้ว ทำยังไงคะ หาเลขยกกำลังทำยังไงเอ่ย เผื่อใครยังคิดไม่ออกเนาะ หรือว่าใครยังมึนๆงงๆอยู่ เอา4ตั้งก่อน หารด้วย 1.66 ไว้ อันนี้คือนี่ใช่ไหมคะแล้วก็ 10 ยกกำลังลบ 22 นักเรียนเห็น 10 ยกกำลังลบ 24 อยู่ข้างล่างใช่ไหมคะ ขึ้นไป หารนะเวลาเลขฐาน 10 นะคะ เลขฐานเดียวกันใช่ไหมคะ เวลาหารกันจริงๆแล้วเลขยกกำลังมันก็คือเอามาลบกันใช่ไหม แต่มันขึ้นไปละ ขึ้นไปข้างบน ก็เป็นฐาน 10 ฐานเดียวกันใช่ไหมคะ เลขยกกำลังตรงนี้มันเป็นลบอยู่ ก็จะกลายเป็นบวก ได้หรือยังเอ่ย น่าจะพอได้คำตอบนักเรียนคิดตัวเลข แล้วก็ทำไมคะ แล้วก็ นักเรียนลองคิดตัวเลขดูก็ได้อะ ตัวเลขก็คือ 4 ตั้งใช่ไหมคะ หารด้วย 1.66 ได้ 2.41 มานะคะ 2.41 มานะ ก็ตรงนี้ก็จะเป็นเท่ากับ 2.41 คูณ 10 ยกกำลังอะไรคะ กำลังลบ 22 บวกลบ 24 ได้เท่าไหร่ 10 กำลัง 2 เนาะ เหมือนกับ 2.41 คูณ 100 อย่างเรียน ใช่ไหมคะ 10 ยกกำลัง 2 ก็คือ 100 คำตอบคือเท่าไหร่คะ เนี่ยคิดเลขได้แล้วนะ คำตอบที่เหลือไปคิดเองนะคะ นะ ตัวเลขไปคิดเอง ได้เท่าไหร่ ฟืบ นะคะ อันนี้คือคำตอบนะ มวลโมเลกุลของสาร A ได้ไหมเอ่ย ค่อยๆทำตามไปเรื่อยๆ ต่อไป ข้อ 2 เขาบอกว่าสาร B 6 โมเลกุล หนักเป็น 180 เท่าของ 1/2 มวลของคาร์บอน 12 จำนวน 1 อะตอม ให้นักเรียนหามวลโมเลกุลของสาร B เอ๊ะ ทำยังไงล่ะทีนี้ อะไร ครูบอกแล้วว่า เขาบอกว่าสาร B 6 โมเลกุล เราก็ต้องหา 1 โมเลกุลก่อนเนาะ สาร B 6 โมเลกุล หนักเป็นกี่เท่าคะ จำได้ไหม1ส่วน12เท่า1ส่วน12มวลของคาร์บอน12มันคือเลขอะไรนั่นเอง 1.66 คูณ10ยกกำลังลบ24ใช่ไหมคะ180เท่าของก็คือคูณ180คูณอันนี้คือถ้า6โมเลกุล แล้วถ้า1โมเลกุลล่ะ แล้วถ้าสาร B 1โมเลกุลล่ะ1โมเลกุลล่ะคะ เราจะใช้เป็น conversion factor ก็ได้นะ แล้วถ้าสาร B 1โมเลกุลล่ะคะ สาร B 1โมเลกุล มีค่าเท่าไหร่เอ่ย ก็เอาอะไรไปหารคะ180หารด้วย6ใช่ไหม คูณ 1.66 คูณ10ยกกำลังลบ24ถูกไหมคะ นะ กรัมนะกรัม6 1 6 6 3 18นักเรียนก็จะได้30คูณ 1.66 คูณ10ยกกำลังลบ24กรัมอันนี้คือสาร B 1โมเลกุล ใช่ไหมเข้าสูตรเดิมเลยสูตรก็คืออะไรคะ สูตรเหมือนอันนี้เลยค่ะ มวลโมเลกุลของสาร A อันนี้ก็แค่เปลี่ยนเป็นอะไรคะ เปลี่ยนเป็นมวล โมเลกุล ของสารอะไรคะของสาร B มีค่าเท่ากับ มวล ของสาร1โมเลกุล เหมือนกันเนาะ หารด้วยอะไรนะ สั้นๆไปเลย 1.66 คูณ 10ยกกำลังลบ24โอ้ข้อนี้ยิ่งง่ายใหญ่เลย เราคิดมาได้แล้วค่ะว่ามวลของสาร B 1โมเลกุล มีค่าเท่ากับ30คูณ 1.66 คูณ10ยกกำลังลบ24กรัม หารด้วย 1.66 คูณ 10ยกกำลังลบ24กรัม คิดเลขยากไหมคะนักเรียน ไม่มีอะไรยากแล้วนะคะ เนาะตัดกันเฟิบตัดกันเฟิบมันดูลุงลังไปอย่างนั้นแหละใช่ไหมมันดูเลขเยอะแยะใหญ่โตเอา 1.66 คูณ 10ยกกำลัง4เหมือนกันตัดไปอีกตัดไปอีกเพราะฉะนั้นมวลโมเลกุลของสาร B มีค่าเท่าไหร่คะโอ้ข้อนี้ง่ายมาก มีค่า 30มวลโมเลกุลมีหน่วยไหมไม่มีหน่วยเนาะตัดกันเรียบร้อยแล้ว ใช่ไหมคะ ต่อไปนะ นักเรียนตามทันไหมคะ ค่อยๆนะ มันไม่ได้ยากค่ะ บางทีโจทย์มันดูรุงรังเนาะ จริงๆแล้วไม่ยากเลย อ่ะ ต่อไป ข้อที่3ทีนี้ข้อที่3จะทำยังไงดีคะ สารตัวอย่าง C จำนวน5โมเลกุลเหมือนข้อเมื่อกี้เลยไหม สารตัวอย่าง C จำนวน5โมเลกุลมีมวลเท่ากับ 1.328 คูณ 10 ยกกำลังลบ21 กรัม ให้นักเรียนหามวลโมเลกุลของสารตัวอย่างเนี้ย เหมือนข้อเมื่อกี้เลยค่ะ แค่เปลี่ยนจากเมื่อกี้เท่าไหร่คะ 6 ใช่ไหม อันนี้ก็เป็น5โมเลกุล เหมือนเดิม สาร C 5 โมเลกุล 5 โมเลกุล มีมวล 1.328 คูณ 10 ยกกำลังลบ21 กรัม แล้วถ้าสาร C 1 โมเลกุลล่ะคะ คิดง่ายๆ ไม่ต้องซับซ้อนนักเรียนนะคะ ชีวิตไม่มีอะไรซับซ้อนนะ จะมีมวลเท่าไหร่ เมื่อกี้ 5 ใช่ไหมคะ 5 เท่า นี่ก็ 1 ก็เป็น 1.328 หารด้วย 5 ใช่ไหมหารก็คูณ 10 ยกกำลังลบ21 กรัม ทีนี้ก็เหลือแค่นักเรียนคิดตัวเลข ใช่ไหมคะ นักเรียนคิดตัวเลขมาว่า 1.3 1.3 นะคะ 1.328 หารด้วย 5 มีค่าเท่ากับเท่าไหร่ คิดตัวเลขได้ยังคะ ได้ไหมได้ไหมให้เวลาเนี่ยคิดตัวเลขนะ 1.328 หาร 5 คูณด้วย 10 ยกกำลังลบ21 มีค่าเท่ากับเท่าไหร่เอ่ยเท่ากับเท่าไหร่ไม่รู้ให้เรียนไปคิดเลขอันเนี้ยเท่ากับเท่าไหร่เอ่ย เลขนัยสำคัญกี่ตัว นักเรียนก็จะได้ อะไรคะ 1.328 หารด้วย 5 0.2656 คูณ 10 ยกกำลังลบ 21 ใส่สูตรเหมือนเดิมเลยค่ะเรียน สูตรก็คืออะไรคะ ครูไม่ต้องเขียนได้ไหม อันนี้ก็คือหามวลโมเลกุลเนาะ มวลโมเลกุล มวลโมเลกุลของ สาร C เรายังไม่รู้ เราต้องการหา อันนี้เราแทนค่าตัวเลขเลยนะ 0. อันนี้คือของ C 1 โมเลกุลนะคะ 0.2656 คูณ 10 ยกกำลังลบ 21 หารด้วยอะไรคะ1/12 คาร์บอน 12 1.66 คูณ 10 ยกกำลังลบ 24 กรัม กรัม อย่าลืมนะคะ กรัม 5 มันของบรรทัดนี้นะคะ นักเรียนยังงงนะ นี่คือนี้นะ ยังงงนะคะ บรรทัดมันชนกันหน่อย อ่ะ ทีนี้กรัมตัดกรัมไปแล้ว 0.2656 หารด้วย 1.66 จะได้ 0.16 เหมือนเดิมค่ะ 10 ยกกำลังลบ 21 เขียนไว้ก่อน ค่อยๆคิด กำลังลบ 24 ขึ้นไป ข้างบนกลายเป็น 10 ยกกำลัง 24 ใช่ไหมคะ กำลังบวกเนาะ ขึ้นไป นะคะ มันก็เหมือนกับอะไรคะ มันก็เหมือนกับ 0.16 คูณด้วย 10 ยกกำลัง เท่าไหร่เอ่ย ลบ 21 บวก 24 10 กำลัง 3 ถูกไหม หรือ 0.16 คูณด้วย 1,000 นั่นแหละ คูณ 1,000 มีค่าได้เท่ากับ 160 อันนี้ก็คือมวลโมเลกุลของ C นั่นเอง ต่อไป ข้อ 4 ข้อ 4 ข้อ 4 น้ำตาลทรายมีสูตรโมเลกุลเป็น C12H22O11 น้ำตาลทราย 1 โมเลกุลมีมวลกี่กรัม อีกแล้วค่ะ เขียนสูตรเดิมเลยค่ะ มวล โมเลกุล ของ น้ำตาลทรายเนาะ ใส่ไปเลย C12H22O11 ใส่สูตรไปก่อน เท่ากับ มวล ของ C12H22O11 1 โมเลกุล หน่วยเป็นกรัม หารด้วยคาร์บอน 12 ใช่ไหมก็คือ 1.66 คูณ 10 ยกกำลังลบ 24 หน่วยก็เป็นกรัมนะคะ ทีนี้เราจะหามวลโมเลกุลของ C12H22O11 ได้ยังไงเอ่ย มาซอกมุมนี้ คาร์บอน 12 คาร์บอนมีมวลอะตอมเท่าไหร่คะ 12 ใช่ไหมมีห้อยอยู่กี่อะตอม 12 อะตอมปึ๊บ บวกด้วยไฮโดรเจนล่ะ 1 1 คูณกับ 22 ออกซิเจนล่ะคะ บวกด้วย 16 16 คูณกี่ตัวเนี่ย 11 ตัว 11 ตัว เพราะฉะนั้นมวลโมเลกุลของน้ำตาลทรายหรือว่า C12H22O11 จะมีค่าเท่ากับเท่าไหร่ 12 คูณ 12 ก็เป็น 144 144 บวกด้วย 22 นะคะ แล้วก็บวกด้วยเท่าไหร่เอ่ย 144 เนี่ยค่อยๆคิดให้ดูนะ บวกด้วย 22 บวกด้วย 320 320 มีค่าเท่ากับ 144 บวก 22 บวก 320 นะ 12 12 144 ใช่ไหมคะ 22 16 คูณ 11ไหม16 คูณ 11 นะ บางที 16 คูณ 11 นักเรียนอันนี้ใหม่นะ อันนี้ได้ 176 นะคะ 144 บวกด้วย 22 บวกด้วย 176 ได้เท่ากับ 342 เพราะฉะนั้น 342 นี่ก็คือมวลโมเลกุลของน้ำตาลทรายนั่นเองนะคะ ซึ่งเราเอามาใส่ตรงช่องนี้ ก็จะได้เป็น 342 342 นะคะเท่ากับมวลโมเลกุลของ อันนี้คือคำถามใช่ไหมคำถามนะคะ เรายังไม่รู้นะ แล้วก็เขียนไว้มวลของ C12H22O11 1 โมเลกุลหน่วยเป็นกรัมนะคะ ส่วนก็ยังคงเป็น 1.66 คูณ 10 ยกกำลังลบ 24 กรัม ใช่ไหมต้องแก้สมการ แก้สมการยังไงเอ่ย เราก็ต้องเอาอะไรขึ้นไปคะ เอา 1.66 คูณ 10 ยกกำลังลบ 24 กรัมขึ้นไปคูณกับ 342 นั่นเอง เราก็ได้ 342 คูณ 1.66 คูณ 10 ยกกำลังลบ 24 กรัม ก็คือ มวล ของ C12H22O11 1 โมเลกุล หรือว่าจะดูง่ายๆ นักเรียนก็ทำไมคะ เขียนกับฝั่งมา นักเรียนก็คูณ ตัวเลขเสร็จสรรพให้เรียบร้อยนะ มวลของ C12H22O11 1 โมเลกุล ก็เท่ากับ เนาะนักเรียนที่เหลือคิดตัวเลขนะคะ ก็แค่เอา 342 คูณ 1.66 คูณ 10 ยกกำลัง 4 เองหน่วยเป็นกรัม นะ หน่วยก็จะออกมาเป็นกรัม อันนี้ก็คือคำตอบละ นักเรียนก็ดูเลขนัยสำคัญใช่ไหมคะ ข้างหน้านักเรียนต้องไม่เกินเลข 9 เนาะใช่ไหมไม่เกิน 10อะค่ะ ไม่ถึง 10 นะคะ ไม่ถึง 10 ใช่ไหมคะ เลขที่เป็น ทศนิยมข้างหน้านะคะ ก็ลองดูนะ ลองหาคำตอบดู ต่อไปข้อ 5 ข้อ 5 แล้ว มาถึงข้อ 5 แล้วค่ะ ข้อ 5 นี่เป็นอะไรที่ทำไมคะ ไม่ได้ยากอย่างที่นักเรียนโอ้ยเห็นเยอะแยะมากมายอุ้ยมันต้องยากแน่ๆเลย ไม่ได้มีความยากอะไรเลยค่ะนักเรียน อย่างที่ครูบอกว่านักเรียนจำมวลอะตอมได้ หรือถ้าจำไม่ได้ก็เปิดในหนังสือตรงหน้าปกนะคะ ดูในตารางธาตุได้นะคะ มวลโมเลกุลก็มาจากมวลอะตอมนี่แหละใช่ไหมคะ อย่างคาร์บอนเราใช้บ่อยมาก คาร์บอนก็ต้องเป็นเท่าไหร่คะ 12 ใช่ไหมนะคะ คาร์บอน 12 มีกี่ตัวเอ่ย มันห้อยอยู่ 7 ใช่ไหมคะ วงเล็บนี้ก็คือคูณแล้วเนาะ ต่อไปบวกด้วยไฮโดรเจนคือ 1 ใช่ไหม 1 นะคะ แล้วก็คูณด้วย 6 เพราะมันห้อย นะคะ แล้วก็ บวกด้วย ออกซิเจนเท่าไหร่นะคะ ออกซิเจนคือ 16 ใช่ไหมคะ คูณด้วย มี 2 ตัว ที่เหลือก็เป็นการคูณแล้วก็การบวกของเรียนเลย ได้คำตอบมาเท่าไหร่ ก็แค่นั้นเอง 12 คูณ 7 ยกตัวอย่าง 1 ข้อเนาะ ครูว่านักเรียนน่าจะทำได้แล้วแหละเนาะ 12 คูณ 7 84 84 บวก 6 บวก 32 มีค่าเท่ากับ 1 มีค่าเท่ากับ 100 เท่าไหร่คะ 122อันนี้ก็คือคำตอบแล้วค่ะ อันนี้ก็คือมวลโมเลกุล ใช่ไหม ข้อ 5.2 5.3 5.4 ก็เหมือนเดิมเลยค่ะ ไม่มีอะไรต้องงง นักเรียนก็ค่อยๆขยายออกมาแบบนี้นะคะ ส่วนข้อ 5.5 นักเรียนอาจจะงงตรงจุดนี้นะคะ จุดนี้นะคะ แทนเครื่องหมายคูณ เนาะ แทนเครื่องหมายคูณนั่นแหละ แทนเครื่องหมายคูณ แทนเครื่องหมายคูณนะคะ แสดงว่า copper เนี่ยมันล้อมรอบอยู่ด้วยน้ำโมเลกุลของน้ำ7โมเลกุลด้วยกันนะคะ เพราะฉะนั้นเวลานักเรียน คิด copper sulfate ออกมาได้แล้วนะคะ นักเรียนก็ต้องมาบวกด้วยโมเลกุลของน้ำกี่ตัวคะ7ตัว ใช่ไหม แล้วถึงจะได้เป็นมวลโมเลกุลของจุลสี นะคะ copper sulfate จุด7น้ำจุดก็คือเครื่องหมายคูณเนาะเดี๋ยวนึกว่า x อะไรอีกเอาเขียนให้คูณ ไม่น่ายากแล้ว นะคะ เนาะที่เหลือเป็นเรื่องของการบวก คูณลบหารอะไรของนักเรียนนะคะ นักเรียนก็ลองไปฝึกทำนะคะ แล้วก็อันนี้ทำลงในสมุดนะคะ แล้วเพราะว่าเราไม่ได้มีเป็นใบๆแจกให้ใช่ไหมนักเรียนก็ทำลงไปในสมุดนะคะ ค่อยๆทำค่อยๆคิดค่อยๆเขียนทำตามไปทีละข้อนะคะ แล้วก็ กดเครื่องคิดเลขได้ไม่ว่ากันนะคะ ขอให้นักเรียนได้ฝึก ได้ลองฝึกเขียนได้ลองฝึกมือนะคะ มันก็จะได้ เราก็จะ ยังทำได้นะคะ คล่อง เพราะว่า ในการหามวลโมเลกุลเนี่ยมันก็เป็นพื้นฐานที่เราจะต้องทำไมคะ เราจะต้องใช้ในการคำนวณโมลต่อไปนะคะ แล้ว ครั้งต่อไปก็จะเป็น เกี่ยวกับเรื่องโมลแล้วนะ นักเรียนก็ต้องโยงทุกอย่าง ความสัมพันธ์ในเรื่องโมลให้ได้ นะแล้วมันอันนี้มันก็คือเป็นพื้นฐาน เห็นไหมคะ เรารู้วิธีการหามวลอะตอม เราก็เอามวลอะตอมเนี่ยมาหาเป็นมวลโมเลกุลนะ เวลาหามวลโมเลกุลได้เนี่ยเราก็จะไปต่อเป็นเรื่องโมล ค่ะสำหรับวันนี้นะคะ ก็เฉลย 5 ข้อ ใครมีข้อสงสัยใดๆนะคะ สามารถสอบถามมา ในไลน์ส่วนตัวได้เลยนะคะ หรือว่าในไลน์กลุ่มในห้องเราก็ได้ แล้วก็ฝากไว้อย่างนึงนะคะ วิธีในการส่งงาน ตอนนี้นะคะ นักเรียนยังไม่ต้องนำใบงานใดๆมาส่งให้ถึงมือครูนะคะ นักเรียน ทำนักเรียนถ่ายรูปนะคะ ให้เวลานักเรียนทำเนี่ย นักเรียน มีสมาธิเมื่อไหร่ว่างเมื่อไหร่นักเรียนทำนะคะ ถ่ายรูป ที่เท่าที่เราเสร็จก็ได้ค่ะ แล้วก็ส่งมาในไลน์ส่วนตัวไว้เป็นของแต่ละคนนะคะสำหรับวันนี้นะคะ เท่านี้นะคะ ฝากไว้เท่านี้ค่ะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย ตั้งใจนะคะ